ยอ อี อา ในที่สุด ฉันก็ใช้พลังของฉันกำจัด monster ได้
เฮ้ ไอ้คนไร้พลัง ทำห่าอะไรอยู่วะ ถ้าแกเป็นคนแบกของก็ทำหน้าที่เก็บพวกของไปสิวะ
ไม่เห็นศพพวก monster หรือไง
คิดว่าเราจ้างแกมาให้เดินเตะโง่ๆงั้นเหรอ
เออ ขอโทษครับ
แม่งไอ้คนแบกของไร้ประโยชน์เอ้ย
โรค ป่วยเหอะ ได้เปลี่ยนไปหลังจากได้ค้นพบ Abyss Abyss คืออีกมิติที่เหล่า monster ที่มีอยู่แค่ในโลกแฟนตาซีนั้นกลายมามีอยู่จริง หลังจากการค้นพบ Abyss ทุกคนก็เริ่มที่จะปลุกพลังกันขึ้นมา และด้วยพลังเหล่านั้น พวกเขาก็สามารถกำจัด monster และสำรวจ Abyss ได้ เพราะเรื่องนั้นเอง มาตรฐานที่ใช้ประเมินผู้คนก็ไม่ใช่บุคลิกภาพ หรือความพยายามอีกต่อไป แต่เป็น rank ที่ปลุกพลังของพวกเขา ถ้า rank ปลุกพลังของคุณสูง คุณก็การันตีได้เลยว่าชีวิตจะโรยด้วยกลีบกุหลาบ เพียงแต่ว่ามันกลับไม่ใช่ฉัน ฉันเป็นคนแบกของที่คอย แต่แบกของให้พวกคนที่ปลุกพลังแล้วแค่นั้น และเป็นคนไร้พลังที่ไม่แม้แต่จะเปิดหน้าต่าง status ได้สักครั้งจนอายุปาไป 35 ตราบใดที่ฉันยังไม่ปลุกพลัง ฉันก็จะไม่มีทางใช้ชีวิตเป็นผู้นำเหมือนอย่างใครเขาได้ ฉันเก็บพวกของจากฝั่งนี้หมดแล้ว เอ๊ะ อะไรนะ พวกเขาตายหมดแล้ว
เจ้าคือคนสุดท้ายที่เหลือรอดสินะ
เอ๊ะ monster rank Triple เอสโมเดีย ยา เอื้อ อา นี่มันตัวบ้าอะไร หือ อะไรกัน นี่ฉันต้อง มาตายแบบนี้ งั้นเหรอ ครอบครัวของฉันเสียไปด้วยอุบัติเหตุทางรถยนต์ ฉันถูกกลั่นแกล้งในโรงเรียนอย่างไม่จบไม่สิ้น และฉันเป็นคนไร้พลังที่อยู่นอกสายตาคนอื่นมาทั้งชีวิต ถึงอย่างนั้นชีวิตฉันต้องมาจบลง หลังจากได้แต่แบกของสัมภาระงั้นเหรอ โคตรขี้แพ้ ชีวิตเฮงซวยนี่ แม่งเอ้ย
ได้รับการปลุกพลัง เงื่อนไขการปลุกพลังได้ถูกเติมเต็มแล้ว
อะไรกัน ฉันว่าฉัน เอสโมเดียนิ่งไปแล้ว
ฮ่าฮ่าฮ่าเจ้าสนใจแค่แอสโมเดียที่หยุดนิ่งไปงั้นเหรอ
คุณเป็นใคร
ไม่รู้สิ บางคนก็เรียกข้าว่าราชา แต่เจ้าไม่ต้องห่วงเรื่องนั้นหรอกนะ ข้าจะมอบอำนาจให้กับเจ้าตั้งแต่บัดนี้
ราชา อำนาจ เขาพูดเรื่องอะไรกันแน่ คนคนนี้ทำให้แอตโมเดียหยุดนิ่งได้งั้นเหรอ
ทำท่าทางไม่เชื่อใจแบบนั้นไม่ดีเลยนะ ข้าแค่ชื่นชมความตั้งใจและแรงกล้าของเจ้าและตัดสินใจเลือกเจ้าแค่นั้นเอง
หือ
ดีจะตายไป ปาฏิหาริย์แบบนี้ไม่มีทางเกิดซ้ำอีกรอบหรอกนะ
อะไรนะเรียกผม มันเรื่องอะไรกันแน่
ฮ่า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 อดทนรอเวลาของเจ้าไปก็พอ สักวันหนึ่งจะได้เข้าใจในทุกสิ่งทุกอย่าง จากนั้นค่อยเจอกันอีกครั้ง
หืม
กุญแจของข้า
เสียง เฮ้ย ไอเวนนี่แม่งดับปุ๋ยเลยว่ะ ไอเวนเอ้ยคราวนี้แม่งไม่สนใจเราเลยว่ะ งั้นเราก็มาปลุกแม่งขึ้นมาเลยสิ อรุณสวัสดิ์ พวกเขาให้ คราวนี้ตื่นได้หรือยัง
แฮ่ให้ตายสิ ต้องโดนอัดก่อนใช่ไหมถึงจะฟังกันได้
แบอายกซู หัวโจกที่แกล้งฉันตอนอยู่ในโรงเรียน มาอยู่ที่นี่ได้ไง
ฮ่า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 แทฮยอน ทำไมยังไม่ตอบอีก
ฉันจำได้ว่าฉันอยู่ในอมิตนี่นะ เดี๋ยวนะ อำนาจ ชื่อ คิมแทฮยอน อายุ 19 แรง F skill หน้าต่าง status ชื่อคิมแทฮยอน อายุ 19 นี่มัน เมื่อ 16 ปีที่แล้ว ถ้างั้นก็หมายความว่า ฮ่าฮ่าฮ่าเออฮ่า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 เออฮ่าฮ่า
อะไรของแม่งวะ
เออฮ่าฮ่าฮ่า
ไอ้นี่ มันเป็นบ้าอะไรของมัน
เออฮ่าฮ่าฮ่า
แม่งเสียสติไปแล้วงั้นเหรอไอ้ปัญญาอ่อน
เออ
อยากโดนกระทืบนักใช่ไหม
เฮ้ย
กูโดนต่อย
ฮายกซู นั่นหมายความว่าตัวฉันก็ ปลุกพลังขึ้นมาแล้ว